เดี๋ยวขอถามตรงๆเลยว่า
ได้ครับ
ทำไมในวันนั้นเขาถึงโดนกัดและทำไมเขาไม่วิ่งหนีไม่อะไรเอางี้ผมขอถามคุณละกรรมนะครับ
ครับ
วันนั้นคุณโดนหมากัดเนี่ยคุณเจ็บไหม
เจ็บร้องไห้เจ็บ
ลองให้คนช่วย
ร้องไห้ยังไงร้องไห้ยังไงฮะ
พุทธทาส
กัดและกระชาก
ปล่อยเอาเข้าเนื้อมัน
ทำไมคุณไม่วิ่งหนี
มีเพื่อนผูตีแม่งเลยไม้อะ
เห็นไหมเห็นไหม
และตอนที่คุณโดนกัดเนี่ยมีใครเข้ามาช่วย
สู้ไม่ได้
ช่วยไม่ได้คุณกว่าจะรู้ว่าลูกชายโดนกัดนี่นานไหมนานไหม
ไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวผมไม่ได้ถามคุณนะเดี๋ยวถามพ่อคุณ
3 วันแล้วผมถึงรู้อ่ะ
3 วันเลยเหรอครับ
คือแม่บ้านไปช่วยออกมาอุ้มมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มากองไว้หน้าบ้านเอาลูกด้วยความตกใจแม่บ้านกลัวหมาจะมากัดเขาซ้ำอีกทีก็เอาลูกผมมากองไว้หน้าบ้านเลือดเต็มเลยอ่ะ
ฮะ ครับ โอ้โหแล้วพอลูกเห็นคุณเข้านี่ทำยังไงฮะ
พูดคำเดียวเลย
พ่อ
ตกใจแล้วเขาก็สลบไป
แล้วพอคุณรู้ว่าลูกคุณเนี่ยโดนหมากัดเนี่ยแล้วหมาตัวไหนกัดคุณรู้ได้ไงฮะวันนั้นนะ
เขานอนละเมอไมเคิลไมเคิลต้องมีอยู่ตัวชื่อไมเคิลหรือ
ไม่ขึ้นตาแล้ว
ไอ้ไมเคิล
ไอ้ไมเคิลนี่แหละตัวที่เป็นคดีกันอยู่นี่แหละ
นพดล
ไอ้นพดลยังอยู่
นพดล
พอคุณรู้ว่าเป็นหมานพดลคุณทำยังไงฮะพอรู้
ผมก็ด้วยความโมโหไง
ฮะ
ลูกใครใครก็รัก
ครับ
ผมก็ซื้อยาเบื่อเลยฮะแล้วก็ไปซื้อน่องไก่มา
โอ้หมามันชอบกิน
เสร็จปั๊บผมก็เอายาเบื่อยัดใส่น่องยัดใส่น่องยัดใส่น่องแล้วก็โยนไปหันไปอีกทีน้ำลายฟูมปากเลย
ไม่ได้
หมาเหรอฮะ
ลูกชายผม
พ่อฟัง
เขากินน่องไก่
เดี๋ยว
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง Rightcomedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า